ส่องว่าที่คุณแม่คนสวยอวดความแซ่บโชว์ท้องป่องก่อนคลอด ปีนี้เป็นอีกปีนะคะที่ดาราสาวหลายๆคนกำลังตั้งครรภ์เบบีตัวน้อยมาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวซึ่งแต่ละคนก็กำลังใกล้กำหนดคลอดเต็มทีแล้วล่ะค่ะงานนี้เหล่าว่าที่คุณแม่สายแซ่บก็ไม่ได้รอช้าออกมาโชว์หุ่นอวดความปังท้องโตใกล้คลอดที่ดูเซ็กซี่ไปอีกแบบจะมีใครบ้างไปดูกัน เริ่มกันที่นักร้องสาวลิเดียศรัณย์รัชต์ดีนที่ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าหลังใจอ่อนยอมทำตามคำขอของสามีแมทธิวดีนขอมีน้องอีกคนให้น้องดีแลนและก็น้องเดมี่ล่าสุดหนุ่มแมทธิวได้โพสต์ภาพคู่กับภรรยาสาวลิเดียที่กำลังสวีทหวานกันสุดๆซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งคู่เป็นสามีภรรยาที่หวานมากมีภาพให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอดโดยในภาพคอลเลกชันนี้นะคะจะเห็นว่าสาวลิเดียเนี่ยมาในลุคหวานปนเซ็กซี่เผยให้เห็นท้องลูกคนที่สามที่จะใกล้คลอดเร็วๆนี้ค่ะส่วนหนุ่มแมทธิวก็มาในลุคเรียบง่ายมินิมอลแต่ว่าหล่อมากท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามากดไลค์ให้ความน่ารักของทั้งคู่ด้วยละค่ะ มาต่อกันที่หนุ่มบีมกวีและภรรยาออยอภิพรค่ะที่อีกไม่กี่อึดใจก็ได้เจอหน้าลูกฟ้าแฝดหญิงซึ่งเป็นลูกแฝดคู่ที่สองของบ้านแล้วนะคะโดยอธิพรเนี่ยได้คอยอัปเดตท้องโตๆแล้วก็อายุครรภ์ให้แฟนๆได้ทราบผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะและล่าสุดค่ะก็เปิดภาพโชว์ออร่าความสวยเป๊ะและก็ท้องโยใกล้คลอดฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สี่สิบสาม ปีแล้วจ้าพร้อมเขียนแคปชั่นแบบแซวตัวเองเบาๆว่าโชว์พุงหนึ่งกลุ่มฉลองอายุครบ สี่สิบสาม ปีขณะที่ทางด้านบีมกวีก็ได้เผยภาพในลุคสวยหล่อออร่าพุ่งขณะอุ้มภรรยาสุดที่รักนั่งตักลงอินสตาแกรมส่วนตัวท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาอวยพรวันเกิดของสาวออยอย่างคับคั่งจ้า มาปิดท้ายกันที่นักแสดงสาวฝ้ายนิชานันท์ว่าที่คุณแม่สุดเซ็กซี่ที่ออกมาเปิดภาพสุดแซ่บขอพาลูกน้อยในท้องออกมารับลมชมวิวพร้อมกันด้วยชุดว่ายน้ำสีขาวสุดเซ็กซี่จ้ะทำเอาแฟนๆยิ้มตามไม่หุบเลยและก็ต่างพร้อมใจกันคอมเมนต์ว่าคุณแม่เนี่ยแซ่บมากงานเนี้ยได้ใจแฟนๆไปรัวๆเลยนะ